คลิปนี้พวกเราจะมาเปิดร้านตัดผมตอนตีสามกันนะ
ตัดดึกขนาดนี้ตัดให้ผีใช่ไหมเนี่ย
พวกเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างไปรับชมกันเลย
พวกเราเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาเปิดร้านตัดผมตอนตีสามกันนะ
เย้
ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมาเปิดตีสามทุกคนเป็นเพราะว่าพวกเราจะมาตัดผมให้ผีนั่นเองนะ
ว้ายนี่นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยเจ้ากบไม่ได้ตัดผมผีจริงๆใช่ไหมอ่ะ
เปล่าฉันไม่ได้ล้อเล่นจะพูดจริง
เฮ้ย เอองั้นฉันขอเป็นลูกค้าคนแรกเลยได้ไหม เออหน้าตาเหมือนผีอยู่
ถึงแม้ว่านายจะหน้าเหมือนผีแต่ว่านายไม่ใช่ผีนะอีเลียนนะนายมาเป็นช่างกับพวกเราเถอะ
โอ้
เออฉันอยากเป็นลูกค้าฉันอยากนั่งเฉยๆฉันอยากตัดผม
ย ขอโทษด้วยนะเอเลี่ยนนายไม่มีผมให้ตัดเว้ย
เออ แล้วนี่ก็เป็นร้านตัดผมพวกเรานะทุกคนครับโอเคมารอลูกค้ากันเถอะโอ้ยลูกค้ามาอย่างเร็วเลย
โอ้
เออ
อ้าว
โอ้ยฉันว่าร้านเราดังแน่นอนเว้ย
เอ
Welcome to the
อเวลานี้ลูกค้ายังอยู่เลย
เออ โอ้นี่ไงมีบอสคุยกับเราทุกคนครับวันแรกของการ โกนหนวดนะครับผม
We got tons of customers, thanks to our free sale.
เอออุ้ยเดี๋ยวนะเราทำงานติดต่อกันสี่วันโดยไม่หยุดเลยเหรอ
โอ้โหทำมาราธอนเลยเหรอเนี่ย
เออ โอ้ยใช้งานอย่างหนักเลยเนี่ยค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
เออ
โอเค ก็คือเราต้องตัดผมในร้านนี่แหละทุกคนครับเราเป็นลูกจ้างเขาอยู่ตอนนี้มาลูกค้าคนแรกนายตัดให้เขาเลยเอาเป็นว่าอีเลียนนายตัดให้เขาดูสิ
ขออนุญาตนะครับขอโกนหัวหน่อย
นายลองดูซิจะหล่อแค่ไหนวะ
โอ้ย
อาเจ็บป้าป้า
อ๋อ
เรียกฉันว่าช่างเอเลี่ยน
โอ้ย
ว่า
โอ้โหหายตัว เอเลียนเอาแบตเตอรี่ลงหน่อยเสียงดังเอ๊ะ
Top sales an unknown guy.
อะไร อ่ะ
โอ้ย
มีข่าวอ่ะ
โอ้ยเหมือนมีคนหายตัวไป นะ
Evidence so far has indicated that he is planning to strike a major barbershop.
เอ อ หลักฐานจะถึงขนาดนี้โอ้โหแล้วดูภาษาที่เขาแปล <laughs> ยึกยักยักยัก
โอ้มันกระพริบมันกระพริบอ่ะ
See him.
โอ้ยแต่เห็นข้อมูลโปรดรายงานตำรวจ
โอ้
เออ เป็นแนวเดิมๆเป๊ะทุกคนครับแบบว่าเจออะไรแล้วแบบว่าให้แจ้งตำรวจนะแต่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้มีโอกาสแจ้งเท่าไหร่นะ
เออส่วนมากเราก็ต้องหนี เอง
Looks like a new client.
เออ
Get him right or you're fired.
ดูเหมือนว่าลูกค้าใหม่จะมาแล้วโอ้โหรอบนี้คือลูกค้าหัวเหลืองมาเชียร์ว่ะ
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยฉันขอตัดเองคนเนี่ยทรงเหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เออไหนตัดดูซิจะฉันจะยืนบนหัวเขาเลย
ไปตัดนะเว้ยฉลามไม่ใช่กินนะ
ว้าย นี่เลย
โอ้โห
ว่ายอ่ะ
Worldwide.
โอ้นี่ไงคนหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้คนนี้คือ
ว่ายอ่ะ
ลูกค้าฉันใช่ไหมนี่คนนี้
เออลูกค้านายดูแปลกๆนะจะเกิบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยแถมมีหนวดรูปรอยยิ้มด้วยอ่ะ
เออ
ผมว่าก่อนจะตัดผมตัดหนวดก่อนดีไหมแล้วก็พาไปอาบน้ำด้วย
อ้ายโอ้ยนายจัดการเลยเจ้ากบคนนี้
โอเคเลยหยิบแบตเตอรี่มาทุกคนแล้วตัดผมตรงนี้
ค่อยๆถ่ายนะเว้ยค่อยๆถ่าย
อุ้ยฉันตัดไม่ได้ว่ะพอดีว่าเขาใส่ฮูดอยู่เว้ยต้องให้เขาออกก่อนนะ แอบเขาออกเลยโอเค
โอ้ย
นี่
ว้ายถอนแล้วดูน่ากลัวกว่าเดิมอีกอ่ะ
เออดูหล่อสุดๆเลย
อุ้ยแล้วเขาบอกว่าโกนหัวลูกค้าเพราะหยาบคาย
โอ้ยถูกรีวิวคะแนนหนึ่งดาวแน่เลย
เออ อ๋อ
<laughs> โอ้โหเอเลี่ยนผมมันนายเลย
หัวเกลี้ยงมันชันเลย
<laughs> ลูกค้าคนนี้มาเอเลี่ยนตัดนายตัดมาเราสลับกันตัดไปเรื่อยๆโอ้โหสไปเดอร์แมน
ว่าผมเยอะขนาดนี้ผมจะตัดยังไงเนี่ย
โอ้
เอ๊ะ
ยก็ว่าทำไมไม่มาพร้อมหน้ากากใส่ไม่ได้เพราะผมนี่เองอ่ะ
ไหนผมขอดูหน้าคุณลูกค้าหน่อยทำไมลูกค้าแบบว่าหน้าตาดูโอ้โหหล่อเท่มาก
เออ โอ้ใส่แว่นดำด้วย
โอ้ใช่เลยฉันรักมันประมาณนั้นป้าแบบเขาชอบทรงผมนี้หรือเปล่าเอ
เท่ใช่ไหมล่ะ
อ
โอ้ยส่งเส้นมาม่าอย่างเฟี้ยวเลยเมื่อกี้อ่ะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันเสียงอะไร อะไรนั่นผ้าเช็ดตัวเหรอตรงไหนผ้าเช็ดตัว
ฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ น่าจะมีของร่วงตรงห้องน้ำนะ
เออแล้วห้องน้ำทางไหนอ่ะทางออกนี่เหรอ exit เนี่ยเหรอ
ฝั่งนู้นน่ะ
โอ้เปิดประตูเลย
เจ็บ
โอเคทุกคนไหนดูซิห้องน้ำเราเห็นได้ไงวะ เอ๊ะ โอ้มีน้ำหยดตรงนี้
โอ้ยน้ำรั่วด้วยเนี่ย
อะไรติ๊งๆเลย
ลองเปิดดูซิ เออเดี๋ยวอ๋อเราเดินเข้ามาได้
อ้าวเข้าได้เลยอ่ะ ปัดโถฉันว่าเปิดอ่ะ
อ๋อก็คือเราต้องใช้อันนี้เว้ยที่ปั๊มส้วมมาปั๊มส้วมตรงนี้ส้วมมันตันหรือ
โอ้แล้วดูส้วมดีโอ้โหไม่ได้ล้างมานานแน่นอน
ฉันว่าส้วมนี้คือนั่งชี้ที่ตูดติดเชื้อราเลยเนี่ย
<laughs>
เอาแหละเราทำการปั๊มส้วมแล้วทุกคนหลังจากนั้นคือก็ต้องกลับไปตัดผมสินะเนี่ย
คิวนายและฉลามเร็ว
โอ้ย
คนนี้มีหมวกอยู่ข้างบนหยาบคายอะเนี่ย
เออนี่เอาหมวกเขาออกไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ตัดผมได้เลยนะทุกคนดูซิจะหล่อแค่ไหนเอาจริงเขาก็หล่อแล้วนะทรงเนี่ย
เออ ว้าวติ๋มเลย
โอ้ย มันดูดีอ่ะดูดีเฉยผมว่าอันเมื่อกี้ดูดีกว่าเยอะนะ
โอ้สงสัยเขาชอบแบบนี้แน่
เออแล้วนายชอบแบบนี้เหรอเอเลี่ยนผมนายนี่
ๆว่าฉันมันไม่มีผมอยู่แล้วโว้ย
โอ้โหย
โอ้ยอะไร เอ ซี พังมันคืออะไรอ่ะ
แอร์หรือเปล่าแอร์พังหรือเปล่า เอ ซี
เออ
ไหนลองมาดูซิอันนี้คืออ๋อซ่อม เอ ซี นะทุกคนน่าจะเป็นแอร์นะผมว่านะนี่ไง
ตัวแค่นี้จะทำอะไรได้แล้วเนี่ย
โอเคเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าพวกเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนพอดีว่ามันกระพริบเยอะนะครับผม
เกิดมาเจอหัวเอเลี่ยนโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้ฉันก็นึกว่าตกใจอะไรอ่ะ
วันนี้คือวันที่สองแล้วนะอ๋อโอเคผ่านมาสองวันแล้ว
และมีคนสำคัญกำลังจะมาด้วยอะเนี่ย
โอ้ยใครนะคนสำคัญแน่
ว้าว รอดูเลย
เฮ้ย เอ้ยต้องเป็นฉันแน่นอนเลยเพราะว่าฉันโคตรหล่อโคตรเท่โคตรสำคัญ
โอ้โหยเดี๋ยวนะโอบามามาโอ้โหโอบามา
โอ้มาเลยอ่ะ
โอ้นี่มันอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐใช่ไหมนี่โอบามานี่
โอ้ยและทำหน้าบูดด้วยเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างเลยอะเนี่ย
แม่เดี๋ยวฉันรับเกียรติเองเป็นคนตัดให้โอบามาอ่ะ
จัดไปเลยเจ้ากบอย่าทำให้เขาโกรธนะ
ได้เลย
เฮ้ยโกนหัวไปเลย
ไหนดูซิทรงผมโอบามา
ว่าเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้นิกฟิวรี่หรือเปล่าเนี่ย
เอออ้าวฉันจะไม่กลับมาอีกโอ้โหขอโทษทีนะครับ
เออเจ้ากบไถเพลินไปหน่อย
โอ้ก็ดูหัวเขาดีไม่รู้จะตัดทรงอะไรอย่างอื่นแล้วมันสั้นมากเลยผมเขาอ่ะ
<laughs>
น่าจะทำลายสไปเดอร์แมนบนหัวเขานะเนี่ย
เอ้ยแล้วคือให้เรามาหยิบตรงนี้ทุกคน
อ่ะช่วยกันหยิบเลย
อะไรอ่ะ หยิบเครื่องมือนะคะผมตรงนี้กดหยิบเลย อ่ะ อ๋อต้องหยิบทั้งหมดสี่อันนะคะผมโอเคตรงนี้เราจะไปไหนวะ
อืมน่าจะเอาไปล้างหรือเปล่า
เอออาจจะใช่ก็ได้นะ อ๋อนี่ไงจะเป็นต้องทำความสะอาดมันนะทุกคน
อ๋อ
โอ้โห ตัดหัวโอบามาทีเอาไปทำความสะอาดเลยอะเนี่ย
อ๋อหอย
<laughs>
เออหวานนะมาเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดโดยการใช้สเปรย์ตรงนี้อ่านี่ กดเลยทุกคน อืม
เนี่ย
ทำความสะอาดเลยฉีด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 หัวเล่นด้วยก็ดีนะ
โอ้ยแล้วจะไปฉีดหัวฉันทำไมเนี่ย
หัวในสกปรกไง
ว้าย
เฮ้ยต้องเอาเครื่องมือไปคืนด้วยแฮะ
เออตั้งคืนเลย
แอบตั้งเลยทุกคนตรงนี้ หยิบมาตรงไหนก็วางตรงที่เดิม โอเคเรียบร้อยนะบอสภูมิใจกับเรามากเอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย
แล้วมีเสียงอะไร
ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ ผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนจะได้ยินไหมทุกคนแต่ว่าก็ตั้งใจฟังเสียงแล้วกันนะนี่มีห้องน้ำ
โอ้ย ไหนใช่ขอดูเลยมีอะไร
โอ้ยมีดนตรีแปลกๆด้วยระวังนะ
ว้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะว้าย
โอ้ยเดี๋ยวนะ คุณคุณคือใคร อะไรอ่ะฉันคือฝันร้าย
เออ
ของคุณ
โอ้ยแต่คือสไลด์เพิ่งเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ยผีชัดๆเลยในรอยแบบนี้เออ
อ้าว
โอเค
ปิดประตูเลย
แล้วเราจะปิดทำไมเนี่ย
ก็คือเราเจอผีนั่นแหละเออโอเคเลยแล้วเราก็มาตัดผมต่อนะเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยทรงของคนต่อไปนี่แย่มากเลยแน่นอนนะเพราะว่ามือสั่น
แหม
เฮ้ยลูกค้าผู้หญิงอะเนี่ย
โอ้ย เอเลี่ยนเราในตานายว่ะไหนดูซิจะตัดลูกค้าผู้หญิงจะดูดีแค่ไหน
โอ้ผมขอมองหน้าคุณเลย
โอ้
เออ
ยอย่ามองตานานนะเดี๋ยวไม่ได้มองหัว
เดี๋ยวจะเอาให้สวยๆเลยครับ อาจารย์พอว่ะ
อ๋อ
เป็นลูกค้าผู้ชาย
โอ้โหตัดทีเป็นผู้ชายอะแปลงเพศเฉย เอเลี่ยนนะทำอะไรลงไป
ไม่ใช่ขอโทษฉันไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้
ปิดด้วยปิดเสียง
ไอ้ปิดแบตเตอเลี่ยนด้วย
เอออะไรให้เราไปตรวจสอบกล้องบน พี ซี ทุกคน
อยู่ข้างหน้าร้านน่ะ
พีซีอยู่ตรงไหนอะ
อยู่หน้าร้านเลย
นี่นี่หน้าร้านจะเกิบอ่ะ
ไหนดูซิจะดูกล้องทำไมอะ ลองตรวจสอบดู เอะ เออ ในกล้องดูเหมือนจะเป็นภายนอกนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นและนี่ก็เป็นหัวเอเลี่ยนนะทุกคนใหญ่มาก
อืมเนียนด้วย
เอ้ยวันที่สามแล้วอีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะทุกคน
เออเออเรารอลูกค้าตอบเหมือนเดิมนะฉันมานะนี่มาแล้ว
อันนี้ไง
ฉลามตาใน
เฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้เป็นชีเปลือยแล้วเนี่ย
โอ้ลูกค้าเทสดี
เออตัดเลยตัดเลยไหนดูซิเสื้อก็ไม่ใส่นะคนนี้
เออ
นี่แน
เอ่อ
เออดูเป็นผู้เป็นคนเยอะ
หล่อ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 ขึ้นเลยใช้ได้เลยฝีมือใช้ได้
เฮ้ยฉันคือเซียนตัดผม
ฉันต้องซักผ้าเช็ดตัวนะทุกคนโอเค แสดงว่าจะต้องมาตรงนี่เครื่องซักผ้าหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงยังยังให้เราคว้าถังขยะอ๋อในตรงนี้เว้ย
อ๋อเก็บใต้โต๊ะ
อ่ะ โอ้ยแล้ววางไว้ในเครื่องซักผ้าถังขยะเนี่ยนะ
นี่เก็บมาก่อนเลยมันน่าจะเป็นแบบว่าที่ใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าฉันว่านะ
อืม เอออาจจะเป็นผ้าคลุมอะไรพวกเนี้ย
เออแล้วก็มาใส่ในนี้เครื่องซักผ้าใช่ไหมวางผ้าขนหนูอ๋อมันคือผ้าขนหนูนั่นเองที่เราหยิบมา
โอเค
แบบเวลาตัดผมไงต้องใส่ผ้าขนหนูไง ทำได้ดีมากเลย เออ ออกไปสิ
อ่ะออกเร็ว
แล้วเราก็มาวางถังเหมือนเดิม
รู้สึกอันตรายอ่ะ
โอเคสรุปคือเราจะเจอฆาตกรไหมวะเพราะตอนนี้ฆาตกรเงียบไปแล้วเราเจอผีก่อน
ไอ้ลูกค้าเข้าแล้วจะกบอ่ะ
มาเดี๋ยวฉันตัดเองรอบนี้มาคุณลูกค้าใส่ชุดสีเขียวซะด้วยมาเดี๋ยวผมตัดให้หล่อเลย
โอ้ยน่ากำลังจะไปหาสาวเที่ยวด้วยแน่นอนเลยอะแบบเนี้ย
เออ
ก่อนจะตัดผมขอปั๊มหัวกันได้ไหมมีที่ปั๊มส้วม
ได้อยู่
เฮ้ยโอ้ยแถมอุปกรณ์ใช้แล้วด้วยเนี่ย
เออ
อ่ะล่ะตัดเลยทุกคน อืมจึ๊บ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 จับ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  เ
จ้า
เฮ
ออ้
ยเหมือนไม่ตัดเลยอะแค่สั้นลงนิดหน่อยเองอะ
เออฉันเล่นข้างๆไงดูดีมากพื้นสกปรกมากเลยเพิ่งรู้เหรอวะเนี่ยผมเห็นสกปรกนานแล้วนะ
เออเข้ามาก็สกปรกตั้งแต่วันแรกแล้ว
เฮ
เออ้
ย
โอเคหน้าที่เราคือการกวาดพื้นนะทุกคน
อ่ะมาหยิบไม้กวาดเลย
ไหนดูซิไม้กวาด
อยู่นี่นะ
คนละอันเนาะอืม
อืม
แล้วเราก็แยกๆกันถูได้เลย นี่ถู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 
อ่ะปัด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 อ่ะ
เฮ้ยกวาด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 
นี่ให้มันสะอาดนะทุกคนครับรอยเส้นผมต่างๆไม่ให้เหลือเรียบร้อยงานเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
คุณทำได้เยี่ยมมาก
เฮ้ยผมรู้ครับ
อ่ะโทรศัพท์มา
โทรศัพท์แม่ เราต้องรับสายกันทุกคน ไหนวะโทรศัพท์ อ๋ออยู่นี่โอเค เรามารับโทรศัพท์เลยปกติไม่มีคนโทรมาเนี่ยนี่คือใครกันน่ะ
เออโทรมาเวลานี้มีอะไรหรือเปล่า
สวัสดีนี่คือการตัดผมฟรีใช่ไหม
โอ้ย
เราช่วยคุณได้อย่างไร ฉันต้องการพบผู้จัดการข้างนอกเหรอ อะไรอ่ะเขาต้องการขอพบผู้จัดการด้านนอก ด
โอ้โห
ี
โอ้ยเหมือนเราตอบตกลงไปนะเมื่อกี้อะ
เออ
นี่ไงออกทางประตูหลัง
เฮ้ยทำไมไม่เจอหน้าร้านเล่า
เออ ประตูหลังทางนี้ไหม
อ่ะ ตรงนี้เหรอ
เออเปิดไปดีเอเลี่ยนนะออกไปดูดิ
เออ
ใครจะมาอยากเจอพวกเราโอ้โหและไกลแม่
โอ้อยู่สมืดเลยอ่ะ
ว้า ยโอ้อยู่ในที่มืดระวังด้วยนะเว้ยเผื่อเป็นฆาตกรนะ
โอ้ฉันมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
เออ เดินเข้ามาเอ้ยภาพเฟดมา
อ้าวอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะ
ไอ้วิ่งกลับเลย
มองไม่เห็นแล้วไอ้ไอ้ไอ้
มันมาแล้ว
โอ้โหย
เอาปิดประตูไอ้ไอ้
เอ๊ะ
เอเลี่ยนไปไหนอ่ะ
อายุนี่อยู่
เมื่อกี้ฉันติดราคาพวกนาย
กิน โอ้
โอ้โหย
ย โอ้ยจังนึกว่านายตายซะอีกอ่ะ
เออ
เออ
อุ้ยเราต้องโทรไปหาตำรวจว่าเมื่อกี้เราเจอสิ่งที่มันน่ากลัว scary มา
โอ้ยเขาวิ่งแบบโยกตัวเหมือนแรปเปอร์เลยอ่ะ
เอ้ย
ฉันว่านั่นคือฆาตกรแน่นอนที่ออกข่าวเว้ย
เออแล้วจะมาตัดผมร้านเราทำไมเนี่ย โอ้ย
เอาตำรวจเงียบไม่พูดไม่จาเลย สวัสดีเราต้องการความช่วยเหลือในตอนนี้
ว้ายเสียงน่ากลัว
อุ้ย คุณคือรายต่อไปอะไรนะ you next โอ้ไม่นะโอ้ย
เออ
พวกเขาอาจจะฆ่าตำรวจเหรอ
เออ
โอ้ยใครมา
วันนี้น่าจะวันที่สี่แล้วนะฉันว่านะ
โอ้
วันสุดท้ายแล้ว
ยลูกค้าอย่างเยอะเลยอ่ะ
โอเคเรามาแยกย้ายตัดเลยมาทุกคนเลือกหนึ่งคนเลยแล้วก็ตัดเลย
เฮ้ยฉันไม่กล้าตัดลูกค้าคนนี้เลย
เอ้นี่ตัดตรงนี้ เอ้ยเราไม่ได้ตัดนี่หว่าเราบอกให้ลูกค้าออกไปนี่
เออ
อ้าว
เออแบตเตอรี่ลงด้วยเอ้แบตเตอรี่ลงด้วย โอเค ออกไปก่อนนะคะตอนนี้ร้านยังไม่บริการให้ใช้เพราะว่าเกิดเรื่องขึ้นในร้านเรา
กลับไปก่อนนะ
เฮ้ยแล้วไอ้คนเมื่อวานมันจะไปไหนล่ะเนี่ยมันแอบอยู่ในร้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช่
โอ้ยเขาให้เราล็อกประตูมาทุกบานเลย
ฉันไปรอประตูหลังแป๊บอะ
เฮ้ยงั้นฉันจะนั่งรออยู่นี่ละกัน
อ๋อยไม่ช่วยงานช่วยการเลยนะ
เออ
โอเคเลยลองเลย
อ่ะล็อกแล้ว
เอะ อ๋อย
ปิดไฟด้วย
โอ้ไม่นะตอนนี้คือเหมือนไฟดับทุกคนเราต้องแก้ไข reset ตัวกล่องไฟประมาณนั้นแหละ
ไปหากล่องไฟเลย
โอ้ยอยู่ข้างหลังเหรอ
อ๋อนี่ไงตรงนี้เลยเว้ยอ่ะมา reset เลยจะเจออะไรไหม นี่
อืมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ
เราต้องคว้าไม้กระดานจากหลังห้องเหรอด้านหลังห้อง
เฮ้ยนี่เราจะปิดร้านแบบนี้เลยอ่ะเนี่ย
โอ้อย่าบอกนะว่าไม้นี่ปิดตรงหน้าต่างเลยมานี่
โอ้ยวิ่งไปหาตำรวจน่าจะง่ายกว่านะ
เออ
เออไม่ต้องอยู่แล้วร้านตัดผมเนี่ยวิ่งออกไปเถอะอ๋อนี่ไงจริงด้วยว่ะใช้ไม้คือปิดจุดต่างๆที่เป็นกระจกนะโหกันซอมบี้อ่ะเนี่ย
ให้คนข้างนอกงงแน่เลยว่าทำอะไรกันน่ะ
เออ
เออ
อะไรทุกคนนี่เราปิดแล้วเรียบร้อยเออปลอดภัยเหลืออันนึงมาเหลืออันนึง
อันหนึ่งตรงไหนเนี่ย
ด้านหลังหรือเปล่า
อ๋อห้องน้ำไง
โอ้เนี่ยตรงนี้มี
อ๋อนี่นี่ตรงนี้
เอาตรงนี้เหรอ
อ้าว <laughs> นี่มันกระจกเงานี่นะ
เออ
อ่ะ
โอ้แล้วเราต้องหยิบปืนเนี่ยนะหลังภาพว่าหลังภาพว่าหยิบปืน
โอ้ยภาพไหนละเนี่ยมีตั้งหลายภาพอ่ะ
เออ
ไหนไหนไหนน่าจะห้องนี้บ้างมีภาพอ๋อนี่ไงตรงแลมโบหยิบปืนดูซิ อ่ะคว้าปืนเลยฉันหยิบปืนเอง
โอ้โหปืนยังใหญ่โอ้
เอ้ย หยิบได้หลายคนด้วยอ่ะ
เออช่วยกันยิงช่วยกันยิงแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเช็คกล้องใน
เออ
พี ซี แล้วทุกคนตรวจสอบว่าไอ้ฆาตกรมันอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้อ่ากดตรวจสอบกล้องไปเลยตอนนี้คือกล้องเหมือนแหลกนะทุกคนแม้กระทั่งฝนยังแหลกอะดูดิค้างเลยเนี่ย
อยากลองยิงปืนจังเลยลองยิงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าเขาอยู่นี่
เออเรามันระวังเขาอยู่นี่ว่ะเอ้ยแล้วทางไหน
เฮ้ย
ว้ายไอ้เกาะกลุ่มกันไว้นะ
เฮ้ยทางนี้เราปิดไปแล้ว
วันนั้นเวลาถอยหลัง
เอออาจจะด้านหลังก็ได้นะเพราะทางนี้เราปิดแล้ว
เออ
โอ้มีเสียงเพลง แต่ไม่เป็นไร คงไม่มีลิขสิทธิ์หรอกมั้ง ยิงฆาตกรที่หน้าร้าน
ยิงฆาตกรที่หน้าร้านน่ะ
โอ้ยนี่ไง
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยฉันยิงเขาไปแล้วอ่ะ
อ้าว
เอายิงไปแล้วเหรอ
Holy shoot, we managed to kill him.
Holy shoot
You get a bonus.
เหมือนว่าเราฆ่าเขานะคุณจะได้รับโบนัสมหาศาล
อ้าว
เอาเป็นว่าเรามีชีวิตรอดนะสนใจแค่นั้นแหละ
<laughs>
และฆาตกรกากมากเลยมาแป๊บเดียวยิงนัดเดียวตายเลย
เออแต่ฉันไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเลยนะอ่ะไม่ว่าคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะผมโอเกมอะไรวะเนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผมไปแล้ว
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เออธุรกิจการตัดผมของเรานี่โอ้โหเจ๊งเลย
<laughs>
เออปิดร้านทิ้งไปแล้ว
อยากรับจ้างจับขนโว้ย
อะไรรับจ้างอะไร
อะไรอะไร